สนับสนุนข่าวโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
มาอยู่ณที่นี้ในวันนี้เนี่ยนะครับเหมือนกับว่า เรื่องเหล่านี้เนี่ยเคยคิดเคยฝันไว้นานมากนะครับเมื่อหลายสิบปีก่อนนะตอนที่ไปเรียนอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็เห็นความก้าวหน้าในเรื่องของ criminal justice system หรือว่ากระบวนการยุติธรรมของเขานะ ก็มีความชื่นชมทางศาลยุติธรรมสถานที่ปริมาณผู้ต้องขังนะครับซึ่งถึงวันนี้เนี่ย สามแสนแปดหมื่น คนเสร็จแล้วกระจายกันไปในเรือนจำและทัณฑสถาน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่งนะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่เรามีเต็มที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับอัตราส่วน
ดิจิทัลก่อนนะครับ ท่านประธานศาลฎีกาได้ออกข้อบังคับประธานศาลฎีกาว่าด้วยการสอบถามผู้ต้องหาที่ทำการไต่สวนพยานหลักฐาน ในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็จริงๆไม่ใช่เฉพาะเชื่อมโยงข้อมูลนะการทำงานระหว่างศาลกับราชทัณฑ์เนี่ยเราทำงาน ต่อเนื่องกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ศาลกับกรมราชทัณฑ์เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ต้องทำงานร่วมกันอย่าง อย่างอย่างใกล้ชิดตลอดเวลานะครับภายภายใต้หลักการในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพครั้งหนึ่งก็ในโอกาสนี้ผมก็ขอต้อนรับและหวังว่าการลงนามข้อตกลงครั้งนี้ จะมีผลปฏิบัติ
เรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารของทั้งสองหน่วยงานนะครับที่วันนี้ให้เกียรติเป็นสักขีพยานและลงนาม ในบันทึกข้อตกลงด้วยนะครับ